ดู ดู ดูพี่ปุ๊ก ดู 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 ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องจูเนียร์แฟมิลี่นะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้อาละจูจะไปไหน อุ้ยดูตื่นเต้นค่ะแม่แม่ดูหูกลาง อาละจูจะไปไหน อาละลูอาละจูน้อยจะไปไหนเนี่ยฮะหนูไปไหนลูก ฮะ ฮะอาหนูจะไปไหน เป็นครั้งแรกของปีเลยนะคะแม่แม่ค่ะครั้งแรกของปีเลยที่ได้เดินทาง ไม่รู้ว่าจะเดินทางไปไหน มีอะไรวันนี้ได้ออกจากบ้าน ครั้งแรกของปีนี้เลย ดู ไปแล้วค่ะแม่แม่ จะไปไหนเนาะดูก้นสองแม่ลูก ดูสวยแม่ตื่นเต้น อุ้ยอุ้ยวันนี้จะมาเล่นน้ำโอ้ย อึแตกเลยตื่นเต้นจนอึแตก พ่อจ๋าอึแตกแล้ว อึแตกค่ะแม่แม่
โอ้ยโอ้ยเร็วโอ้ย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 ตั้งหน้าไปตั้งหน้าไปโอ้ยโอ้ย โอ้ย ไหนเออ ไหว คนเดียวนั่นล่ะ ไหวสีคนเดียวอยู่
สนุกใหญ่เลย สนุกใหญ่เลย สนุกไหมหนู อาละจูสนุกไหมลูก เดี๋ยวเรามาลองทดสอบเล่นก่อน เดี๋ยววันหลังพาหนาวมาด้วย เดี๋ยววันนี้จูขอมาลองก่อนนะคะแม่แม่คะเดี๋ยววันหลังจูจะต้องพาน้องมาด้วยแน่ๆเลย ดูค่ะ เดี๋ยววันหลังจะได้พาหนาวลงมาด้วยซะแล้วจูบอก วันนี้จูมาทดสอบดูน้ำก่อนนะคะ ว่าน้ำลึกไหม <laughs> ดูค่ะ โอ้ย ดูดู สนุกไหมลูกโอ้ ไหนลอยน้ำให้ดูหน่อยว่ายน้ำดูหน่อย
โอ้ย
ดู
โอ้ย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  โอ้ย
แม่วาทำไมไม่อาบน้ำเนี่ยฮะ ดูค่ะ
ว่าขวัญวิ่งแน่ว่าขวัญวิ่งแน่นะวิ่งนั่นละ
สนุกใหญ่เลยอะ เจ๊บาก็ถู ดู พี่ตุลายืนมองค่ะพี่ตุลาอาบแล้ว
โอ้ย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 
โอ้ยมีเป่าน้ำด้วยไหนแม่วาเป่าน้ำยังไง โอ้ยดูค่ะ สนุกใหญ่เลย
เอา
โอ้ยมีอาบให้พ่อจ๋าด้วยเพราะว่าแบงค์อาบน้ำบ้างนะแบงค์
ตาคนนี้ เฮ้ย
ดู
ตังเปล่า
โอ้ยไม่ต้องอาบให้กล้องลูก โอ้ยสนุกใหญ่เลยดูค่ะ
มา
ดู
มา โอ้ยมามา
โอ้ย กล้องเปียก กล้องเปียกหมดแล้วเนี่ย
มาดูดิ
ดู มีการแกล้งแม่ควานด้วยนะคะแม่ดูเป่าน้ำมาหาแม่ควานเปียกหมดเลยกล้องเปียกหมดแล้วเนี่ย ดู ฮิปโปน้อย ดูเสียงน้ำก็จะดังหน่อยนะคะแม่เสียงน้ำตก โอ้ยโอ้ย ดูค่ะ สนุกใหญ่เลย
โอ้ย
ไปไหน โอ้ยมาเล่นโคลนค่ะแม่ เลยนะ แม่นา นู่นค่ะ ขาดกันไม่ได้ ดู พาลูกไป ดู ขาดกันไม่ได้เลยห่างกันไม่ได้ค่ะแม่ เล่นแป๊บเดียวแล้วก็รีบขึ้นบ้าน โอ้ย ดู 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 ดูพี่ปุ๊ก ดูดู ดูดู ดู ห่างกันไม่ได้ ดูดู ดูดู ดูน้องจู ดู ห่างกันไม่ได้ค่ะแม่ ลงไปเล่นน้ำนิดเดียวนี่แบบ คิดถึงกันใจจะขาด ดู ขนาดนั้นเลย โอ้ย อะไรเนี่ยแม่ดาวก็ร้องอะไรไม่รู้ ดู ไปเล่นน้ำนิดเดียวค่ะแม่ ทำอย่างกับไม่ได้เจอกันเป็น10 ปี โอ้ย ไปอาบน้ำเฉยๆทำไมต้องรีบวิ่งขึ้นมาอะไรขนาดนั้น ฮะอะไรเนี่ย เหมือนแบบโอ้ยขนาดนั้นเลยนะคะแม่ดู บ่นอะไรก็ไม่รู้ วิ่งตามไม่ทันแล้วเนี่ย ดู แค่ลงไปอาบน้ำเฉยๆก็เหมือนแบบไม่ได้เจอกันเป็น10-20 ปี โอ้ย วันหลังจะพาน้องลงไปด้วยอยู่เห็นไหมวันนี้ขนาดตัวเองยังวิ่งเลย ดู กลัวแต่ไม่ได้เจอน้องนะคะอาบน้ำไม่ถึง5 นาทีเลย รีบวิ่งขึ้นบ้านทั้งแม่ทั้งลูกดู เนี่ยไม่ใช่ว่านะคะแม่ไม่ใช่ว่าไม่พาลงไปนะ เฮ้ย ดีนะเอาน้องจูลงไปคนเดียวถ้าไปสองเชือกนี่แบบ วิ่งตามไล่จับสองแม่ลูกอ่อนสองลูกน้อยแน่ๆเลย โอ้ย ดู ไม่ค่อย
แล้วมาแก่โจเนี่ยเลย
ขนาดนั้นนะคะแม่ ยังก็ไม่เคยเจอกันเนี่ย โอ้ย ห่างกันไม่ได้เลย ห่างกันไม่ได้เลย ดูค่ะ
ไปตรงไหน